Vlad and Niki.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบยินดีต้อนรับสู่ร้านให้เช่ารถ รถให้เช่าครับมีรถให้เช่ารถให้เช่าครับมีรถให้เช่า
โอ้ ผมอยากได้รถคันใหม่ โอ้ว้าว
ยินดีต้อนรับสู่ร้านให้เช่ารถ
สวัสดีครับผมต้องการเช่ารถ
โอเคผมหาให้เอง เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับผมมีสีขาวสีแดงสีน้ำเงินสีเหลือง อยากได้คันไหนครับ
ผมอยากได้คันสีขาวครับ
โอเคครับผมไปหยิบกุญแจก่อนวู้ฮู้เจ๋ง
เยี่ยม
บายบาย
โอ้ อืมผมอยากได้คันใหม่
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
รถของผมพังแล้ว
ขอโทษนะครับเลือกคันอื่นได้เลย
ผมอยากได้สีเหลือง
โอเคผมไปหยิบกุญแจก่อนนะ วู้ฮู้ เจ๋ง อ้าว
เปิดประตู โอ้ อีกแล้วเหรอ อืม ปี๊บปี๊บ
ฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
รถของผมพังแล้ว
โอเคครับ บูกติเหรอเลือกได้ดีครับ อ้าวรถของผมไปไหนแล้ว รถทุกคันพังหมดเลย ปิดกิจการแล้ว เปิดร้านใหม่ดีกว่า Car Wash เย้
บายฮ่า
บาย
<laughs> สวัสดีจ้า
ฮะ นี่ผมดูอยู่นะ
แม่ชอบสีชมพูนี่นา
อืม
หา นี่ สีชมพูดีกว่า
ไม่สีดำดีกว่า
สีชมพู
สีดำ
สีชมพู
สีดำ
สีชมพู
สีดำ
ว้าวนี่ห้องสีชมพูของแม่นี่นา เย้
นี่ห้องสีดำของผมเอง ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ
โอ้
้
สีดำเหรอ
ว้า
โอ้
นี่เตียงผมเอง สีดำดีกว่า
ว้าว ชะ อ่า อืมได้เวลาแต่งหน้าแล้วจุ๊บ no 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 no
อืมโอ้ <coughs> อา อุ้ย
นี่วลาด
<laughs> โอ้ หิวเหรอ
ฮะ
ไป Oh no!
หวัดดีน่ารักจังเลย
No!
อืม
แม่ครับขอไขควงหน่อย
ฮะโอเค อืม ดีจัง
ฮะ หืม
ดูดีจัง แม่ชอบสีชมพู
ไม่เห็นจะดีเลย
ทำไมล่ะ
สีดำสิครับ ไม่ใช่สีชมพูของแม่
ขอหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอเค
เย้ โอ้ สีชมพู
อืม โอ้ไปกันเลย ได้เวลาสนุกแล้วสิ
นี่วลา ฮะ ว้าว ลูกบอลสีชมพูดีกว่า
ฮะ
อืม แม่หิวแล้ว โอ้ สวัสดีค่ะ ขอสั่งหน่อยได้ไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว
โอ้ว้าว
ดูสิ อาหารสีชมพูล่ะ
ไม่อะอาหารสีดำดีกว่า
ฮ่า
หยุดนะ เราต้องกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
อ่ะแน่นอนจ้ะ โอ้
อืม รอบถัดไป ว้า
ว้าว
ว
ว้าว
สุดยอด อุ๊ย
โอ้ ต้องเช็ดด้วยนะจ๊ะ
โอเคครับ โอ๊ะ อีกแล้ว โอ้แม่ครับแม่
โอ้ โทษทีจ้ะ
ทุกสีก็ดีนะแต่ทุกคนมีสีโปรดอยู่แล้ว
แม่ชอบสีชมพู
แต่สีดำดีกว่านะ อือฮึ
หืม